วัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในคลิปเช็คอินซานต้า2024นี่นะครับ ก็ สำหรับกิจคลาส4รอบนี้นะเพื่อนๆทุกคนครับเขาก็มีอีเวนต์พิเศษเนาะก็คืออีเวนต์ซานต้านั่นเองนะ ก็จะมีในส่วนของการที่เราจะมาเช็คอินกับซานต้าเนาะแต่รอบนี้ค่อนข้างจะโหดนิดนึงนะนั่นก็คือต้องใช้ Silver Wire Coin นะ เรียก Silver Wire Coin เลยกันเนาะในการเช็คอินนะคือเราจะมาใช้ booster coin เช็คอินแบบก่อนกิจคลาสสี่พูดผิดตอนกิจ4 ปีเนี่ยไม่ได้แล้วนะ ต้องใช้ Silver Wire Coin ด้วยนะครับผมสำหรับรอบนี้เนาะแต่มันมีสิทธิพิเศษอยู่ ถ้าเพื่อนๆจะยอมจ่าย 40 เนี่ย มันจะมีกล่องที่ชื่อว่ามิลเลียนเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ก็คือเป็นกล่องพิเศษนะ กล่องใหญ่เนาะ40 นะครับผมในค่ามะละกอในการจ่ายเนาะ แต่เมื่อเพื่อนๆจ่าย 40 แล้วเนี่ย เพื่อนๆยังคงสามารถเช็คอินต่อได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูเนาะ เมื่อวานนี้ผมใช้ booster coin จ่ายไปแล้วเนาะสำหรับวันแรกเนาะ วันที่2เนี่ยมันจะบังคับให้เราใช้ Silver Wire Coin เนาะในการแลกนะครับเนี่ยผมพูดว่าผมจะกดเช็คอินนะครับเนี่ย มันจะขอ Silver Wire 2ลูกนะครับในการที่เราจะ เช็คอินวันนี้เนาะ นะครับ ซึ่งอ่ะเรายังไม่มี Silver Wire เนาะแล้วก็ ยกเลิกไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ซื้อ Silver Wire มาแล้วแหละ <laughs> ผมซื้อ Silver Wire มาทั้งหมด10 กล่องนะ ซึ่ง 10 กล่องนี้เพื่อไป ID รองเนี่ยนะ ผมก็จะทำอย่างนี้ให้กับที่ ID รองเนี่ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกันที่ 60 ก่อนแล้วกัน ผมมี Silver Wire อยู่ประมาณ 5 อันเนาะ เพราะว่าเคยมีเพื่อนๆมา donate ให้นะครับ เราเปิดกันที่ 6 40 ดิ 4 กล่องก่อนเนาะ1 2 3 4โอเค ตอนนี้เราได้มา 40 ลูกเนาะจาก 4 กล่องนะครับผม เราก็จะสามารถแลกไออะไรเนี่ย million millet อันเนี้ย <laughs> ในการที่เราจะได้ในส่วนของกล่องพิเศษอะเนาะอาจจะเราจะแลกเลยกันนะครับ แลก item นะครับ เนี่ยมันจะมี 2 อย่างเนาะ นะครับ ใช้ Silver Wire Coin 40 ลูกนะครับ อ่ะเราก็จะได้มาแล้วเนาะ ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลเหมือนอันนี้เลย ของรางวัลเหมือนกับ ที่เราเช็คอินเลยนะครับ แต่เพื่อนๆที่ยอมจ่าย 40 มะละกออ่ะจะได้ทั้งเช็คอินแล้วก็ได้ทั้งกล่องอันนี้นะ คือได้รางวัล 2 เท่าเนาะ ก็สิริรวมแล้วเราต้องเสียมะละกอทั้งหมด 70 ลูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเช็คอินครบ 14 วันเลยเนาะครับ ก็ของก็มีตามนี้เลยนะ เพื่อนๆทุกคนครับ มี World Movement Ticket เนาะ มี คาฟาเบล มีมากะลอง 880 อันนะครับ มีไบเด้ง มี HE บับกรัมมีคาฟ้า บัฟ1ชั่วโมง 10 อันนะครับ มีนี่อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดเลยเนาะก็คือ ที่ถอดการ์ดนั่นเองนะครับผม 1 EA แล้วก็ costume ใบแรก costume เนาะ1อันนะครับผมนี่ต้องเปิดก่อนวันที่ 16 มกราเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยกันนะครับผม โอเคเราก็จะได้ของตามที่เขาระบุเมื่อกี้นี้เนาะเนี่ยมากระลองนะเอาไว้ปั๊มแบบเบิ่มๆเลยเนาะ นะครับผม HE เบอร์ประกรรม20 นะครับ แล้วก็ตั๋วแลก costume 1อันเนาะซึ่งเราก็ไปแลกกับ ABC Mail ได้เนาะ แล้วก็อันนี้เลย อันนี้คือประเด็นเนาะอันที่เราอยากได้ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือที่ถอดการ์ดนะ เราจะไปใจหามัฟ ไทซีสักอันหนึ่งเนาะถอดการ์ดแล้วใส่การ์ดชิบะเวทเข้าไปสักทีหนึ่งนะจะได้มีใช้เป็นของตัวเองเนาะนะครับ ทีนี้เมื่อเราแลกแบบกล่อง 40 มาแล้วเนี่ย เรายังคงสามารถเช็คอินได้เนาะอย่างที่บอกไปนะครับ เพื่อนๆต้องเสียทั้งหมด 30 มาแล้วก็ ถ้าสมมติเพื่อนๆต้องการของทั้งหมด แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการแค่ที่ถอดการ์ดนะครับ เพื่อนๆจะเสียแค่ 23 ลูกเนาะ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากได้อันนี้อีกอันนึงเนี่ย ก็ต้องยอมเสียอีก 30 เนาะนะครับผมก็ลองชั่งใจดูแล้วกัน สำหรับเพื่อนๆที่จะได้ costume เพิ่มเติมไหม แต่ costume มัน เอาพูดจริงๆนะหมวกฟางผมก็อยากได้แอปเปิลผมก็อยากได้เนาะถ้างั้นก็จัดไป 70มะละกอนะ ให้ตายเถอะ โอเค เราจะคงเช็คอินของวันที่ 2 ด้วยนะครับ เราจะเสียอีก2 Silver Wine เนาะตอนนี้เรามีอยู่ 5 กดเช็คอินมับก็ให้นะครับ เราก็จะได้ของวันที่ 2 มาเนาะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็จะเสียเป็น booster coin แทนนะครับ สลับกันไปเนาะ14 วันนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ใต้คลิปข้างล่างนะครับผมรวมถึงเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์กิจกรรมนี้เอาไว้ ใต้คลิปข้างล่างให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะโอเค ทีนี้ มันยังมีอีกนะครับผม มันยังไม่จบเนาะ เมื่อกี้เนี่ยที่เรากดแลกรางวัลนะครับ แลกไอเทมเนี่ยมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ แลก Focus Celebrate Ticket เนาะ ก็คือใบจำนั่นเองนะครับ โดยมีเงื่อนไข ตัวละครที่จะทำได้ตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นตัวละครเลเวล 240 เท่านั้นเนาะ ซึ่งผมก็ไปบากบันเก็บเวลมาตรง 240 เนาะ เพื่อมาทำคอนเทนต์นี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะคงกดแลกกันดูเนาะนะครับ กดแลกไปปุ๊บ จำเป็นจะต้องมี 20 Silver Wine ครับ อย่างที่บอกไปเนาะว่า ตอนนี้เราเข้าสู่ Ragnarok New Era แล้วเนาะหรือว่า Ragnarok ยุคใหม่นะครับ นอกจากจะมีเซนีแล้วเนี่ย เราจะมี Silver Wine Coin ด้วยนะครับผม อยากจะพิมพ์ตัวอักษรตัวหนึ่งออกมาเนาะแต่ว่าเราไม่ทำอย่างนั้นดีกว่านะครับ ทีนี้เราก็ต้องจ่ายอีก20มะละกอนะครับผมแล้วก็เตรียมไว้แล้วเนาะนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมีทั้งหมด20มะละกอนะครับ ตรงเงื่อนไขเลเวล240แล้วก็อีก20มะละกอนะครับเท่ากับว่าเราต้องจ่ายทั้งหมด90มะละกอครับเพื่อนๆทุกคนครับเกือบ100นะ ก็ไปซื้อกล่อง100เอาแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำไอดีหลักนะครับผมก็ซื้อกล่อง100ไปเลยนะครับน่าจะถูกกว่าซื้อกล่อง10แบบผมเนาะโอเคแล้วก็คุยกับ ซานตาคลอสนะซานตาคลอสที่ต้องการ Silver Wine นะครับผมซานตาคลอสไปใจดีกับเด็กๆนะครับนี่ครับผมเงื่อนไขเนาะ แต่ว่ามีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้ลืมพูดไปเนาะก็คือเพื่อนๆต้องเช็คอินครบ14วันก่อนนะครับถึงจะได้เนาะเมื่อกี้นี้ลืมพูดไปอีกหนึ่ง เงื่อนไขสำคัญเนาะนอกจากการที่เราจะมี Silver Wine 20 ลูกนะครับเลเวล240แล้วเนี่ยเราต้องเช็คอินครบ14วันด้วยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจ่ายแบบ40มะละกอไปครับเพื่อนๆทุกคนครับ มันก็เท่ากับว่าเราเช็คอินไปแล้ว14วันครับ เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับว่าได้ไหมนะครับ ได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยอมจ่าย40มะละกอนะครับเพื่อนๆจะได้สิทธิ์ล็อกอิน14วันเลยครับโดยไม่ต้องล็อกอินให้ครบครับเพื่อนๆก็จะสามารถได้เลยเนาะ สรุป90มะละกอซื้อแบบ100มะละกอดีที่สุดถูกที่สุดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปทำโพลนะเพื่อนๆทุกคนครับไปทำโพลเนาะ ว่าเพื่อนๆอยากดูผมจำอาชีพไหนนะครับระหว่าง Inquisitor กับ Abyss Chaser เนาะก็จะผมไปทำโพลอีกทีกันนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆทุกคนครับถ้าเพื่อนๆถูกใจนะผมอาจจะช่วยให้เพื่อนๆในการตัดสินใจบ้างไม่มากก็น้อยเนาะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมหรืออยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆ ของเพื่อนๆเนี่ยก็ยินดีมากๆเลยนะจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ไปจ่ายมะละกอกันนะครับผมกับ Ragnarok New Era